วันนี้นะครับ เรามาเตะบอลการกุศลนะครับ ผมขอคัดเป็นบอล6คนนะครับ ขอคัดตัวลงนะครับ
ขออาราธนา
ขอคัดตัวลงนะครับ คนแรกนะครับศูนย์หน้าตัวเป้าเลยนะครับ ไอ้ทิศสมบูรณ์นะครับผม คนที่สองนะครับ พี่แสนนากานะครับ คนที่สามพี่ไผ่พงศธรนะครับประตูเล่นกลาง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 คนที่สี่ผมเองนะครับ ผมเองนะครับ คนที่ห้าพี่บอมท่าเรือนะครับลงอยู่หลังหลังครับหลัง คนที่หกประตูนะครับ ประตูน้องเบลน้องเบลประตูโอเคนะครับ3 4แล้วก็ลุงลุนมันดอนทีมนะครับสู้
ออกกระเทินทีม
เอาเดี๋ยว
แล้วอีกคนนึงอีกคนนึง
ตัวสำรองครับตัวสำรอง3 4บอกพอกระเทินสู้โอเคมา
ไม่ได้
นั่งก่อนเดี๋ยวครึ่งหลังก็ลง
ไม่มีอะไรทำอ่ะเป็นกรรมการ
ตอนนี้นะครับทีมของ
ไม่ลงเหรอ
นักมวยทีม
แสนชัยเจียนี นะครับถือว่าเป็น sport hero ครับทุกประวัติศาสตร์ครับของวงการมวยไทยครับที่สร้างชื่อเสียงครับให้กับประเทศไทยครับในด้านกีฬาประเภทมวยครับสากลเป็นอดีตของเมืองทองยูไนเต็ดครับในยุคบุกเบิกนะครับในระดับดิวิชั่นนะครับก่อนขึ้นสู่ไทยลีกครับ
พี่ยงครับสองคนนี้บัวขาวแสนชัยกำลังศึกษากันนะฮะ
เอาละครับผู้ตัดสินขอเวลาให้แสนชัยกับบัวขาวก่อนครับซ้ายหรือขวาครับแสนชัย
แสนชัยดูเหลี่ยมแล้วสัญญาณมายึดๆนะครับคิวโอ้เป็นลูกยิงจุดโทษกตัญญูอีกแล้วถึงยิ่งไปหาพ่อหาแม่ลูกเนี่ย
เอาครับ
ถือว่าสกอร์เสมอกัน1-1นะ ครับ
กูก็ให้ออกไปแล้วก็มึงไม่ได้สูงให้ออก
โดยคุณวันเฉลิมปัญญาดีนิติกรฝ่ายกฎหมายจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นผู้ยิงประตูที่3ในจุดโทษ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
นี่ทำไมดูสีฟ้าเยอะ
โอ้โห
เอาละเด็กสองคน
Hey, your English is pretty good, right? No. บ่เป็นหยังจังซั่นก็เว้าลาวก็ได้เด้
โอ้เว้าได้เจ้าเป็นคนใส่นี่
คนอเมริกาเด้
ไม่ไกลเจ้าคือเจ้าวงได้เลย
โอ้ยก็เว้าไปเว้ามาก็ได้ ประมาณนี้แหละ
โอ้แจ๋ว
So we have Buakaw right here. Next week we'll be meeting in
In Chiang Mai,
Chiang Mai.
In Chiang Mai, yeah.
Okay, and we're gonna eat ตำบักหุ่ง
Yeah.
<laughs>
เอา everything is ตำบักหุ่ง and ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ โอเค
ລາບໝູ
ซุปมะเขือໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ຊຸບມະເຂືອໄດ້.
ອັນນັ້ນ my favorite. All right, so we've got the whole menu for next week ready.
So soup, I have the soup ປາຮ້າ.
ປາຮ້າ.
I say ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ໂອເຄ ປາແດກ ເອົາປາແດກ ໄດ້ເລີຍ ຈັດການເລີຍ ນີ້ແຫຼະ. See you next week. ໂອເຄ.
Next week.